หลวงปู่จึงให้ลูกศิษย์ไปหยิบหัวไพลมา แล้วเหลาปลายให้แหลมๆ จากนั้นท่านก็จี้ไปที่ตัวเด็ก ทันใดนั้นเอง เด็กก็ร้องขึ้นมาว่า กลัวแล้วกลัวแล้ว ผมกลัวแล้ว หลวงปู่ถามว่า เอ็งชื่ออะไร เด็กตอบว่า ผมชื่อโดดครับ หลวงปู่ถามต่อ ใครใช้เอ็งมา เด็กตอบว่า หมอสอนครับ หลวงปู่ถามว่า เอ็งมาทำไม เด็กก็ตอบว่า มาเอาชีวิตไอ้หวังครับ หลวงปู่เลยถามอีกว่า แล้วไอ้หวังมันทำอะไรให้เอ็ง เด็กตอบว่ามันเยี่ยวรถหมอสอนครับ หลวงปู่ถึงกับกล่าวว่า แค่เรื่องแค่นี้ถึงกับจะมาเอาชีวิตกันเลยหรือ เอ็งจะอยู่หรือจะไป ถ้าอยู่ข้าจะให้ไปเฝ้าปลาที่สระหน้าวัดนี่แหละ เด็กก็นั่งก้มหน้าไม่ตอบ หลวงปู่จี้หัวไพลไปอีกครั้ง แล้วถามย้ำ ยังไงล่ะ